หอยนางรมก็มีค่ะ
หอยยาย หอยยายละ
หอยยายจ้ะ
หอยยายนะเนี่ย
ใช่
หอยยายเหี่ยวมันยายเลย
สังเกตว่ามันจะบานๆหน่อยจ้ะอันนี้หอยแมงภู่มันหอยบานแต่หอยยายนะหอยยานลูกเลย จ้า
อันสี่อันหนึ่งบาท
จ้า
สี่อันหนึ่งบาท
อะไรนะจ๊ะ
สี่อันหนึ่งบาท
ไอ้สี่อันเนี่ยมันไม่ได้มัดจ้ะลูก
สี่อันไม่มา
จ้า
อ๋อแพงค่ายาง
ใช่มันแพงค่ายางจ้ะลูก
เอาตังค์ทอน
อ้าวแล้วค่ามัดยายล่ะลูก ยายคิดค่ามัดยายไม่ได้คิดค่ายางลูกเอ้ย
อ๋อ
คนหลังครัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมโจ้ลายพลั้งครับกับช่องคนหลังครัวนะครับ ผมวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวกับคุณณัฐพงศ์นะฮะที่หาดบางแสนนะครับ ผมสังเกตได้ว่า ทุกๆสองนาทีที่เรามานั่งเนี่ยจะมีแม่ค้าเดินขายของเดิน ขายไม่ว่าจะเป็นของทะเลอาหารทะเล หอยนางรมเป็นของเล่นเด็ก หรือว่ามานวดมาอะไรก็มีเยอะแยะนะฮะ นี่ นี่ก็มีขายขนมจากมาด้วยนี่ผมก็เลยเตรียมอุปกรณ์ไว้ครับผมผมจะลองไปเดินขายตามโต๊ะดูนะครับ ว่าจะมีคนซื้อของผมหรือเปล่านะตอนนี้คือจะไปสภาพนี้ก่อนไปแบบปกติเลยจะมีคนซื้อไหมนะฮะท่านผู้ชมไปดูกัน แต่ ถ้าผมแต่งตัวชุดนี้ยังขายไม่ได้ ผมจะลองแต่งตัวเป็นยายโจ้ดูครับ ไปดูกันเลยว่าผมจะขายได้หรือเปล่า ไป
ท่านผู้ชมโอ้โหซ่อนกล้องไว้ไกลมากเลยนะฮะ
ไม่ได้เลย จะลองแต่งตัวเป็นยายดูว่าจะขายได้หรือเปล่า แล้วเราจะขายแบบขายเหมือนแจกอะขายไม่ไม่ได้ขายไม่ได้ขายเยอะ เราจะขายแบบเป็นแบ่งชิ้นเลย อย่างขนมจาก
ไปเดินริมเดินริมลองเดินริมทะเลดูก่อนไป
ลองลองลองก่อนลอง
นี่ทะเลได้มาทะเลด้วยวันนี้ต้องเห็นทะเล นี่นี่นี่พี่ยืนอยู่ไปไป
สงสัยน่าจะไม่ work กว่านะ
คนที่นั่งอยู่คนที่นั่งอยู่ไปไปนี่
เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปแต่งตัวเป็นยายโจ้ก่อนว่าถ้าผมแต่งตัวเป็นยายโจ้แล้วเนี่ยผมจะขายขนมได้ไหมเอาท่านผู้ชมลอง มาพิสูจน์กันดูว่าผมจะขายได้หรือเปล่าสองชิ้นนี้ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวไปแต่งตัวเป็นยายก่อน
ไป
สำเร็จไหม
ไม่สำเร็จพี่
ขายไม่ได้เหรอ
ขายไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาบ่ซื้อ
ราคาเดียวกันไหม
ฮะ
ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกัน
เขาไม่ถามถึงราคาด้วยซ้ำ
ไม่ถามถึงราคาใกล้หัวอย่างเดียวเลยครับ
เออเนี่ยเราจะได้รู้ความลำบากถึงคนที่เขาขายว่ากว่าเขาจะขายได้ทีละถุงมันอาจจะนานเหมือนกัน
เดี๋ยวผมลองแต่งตัวเป็นยายเพิ่ง
ไม่เขาเห็นกล้องหรือเปล่า
ก็อาจจะมีส่วนแหละมันบอกให้มันหลบมันก็ถือจังซี่แม่
โอ้ย
เดี๋ยวรอบรอบนี้จะแอบแอบกล้องจะแอบกล้อง
เดี๋ยวผม
ไม่
ผมลองไปโต๊ะเดิมโต๊ะเก่าแล้วผมสิลองแต่งตัวเป็นยายเพิ่ง
ไม่ถ้าเขาเห็นกล้องเขาก็ไม่กล้าซื้อหรือเขารู้ว่าเราถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่ใช่ไงแต่ไม่ลองดูแต่งแต่งเป็นยายอาจจะมีส่วนก็ได้ ลองมึงลองมึง เอาละจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะมาดูว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนขี้สงสารหรือเปล่าเห็นไหม เดี๋ยวก่อนอื่นนั้นยังไม่เป็นเสียงยายยังไม่เป็นเสียงยายพี่ นี่ต้องมีเคล็ดลับ อืม ยายชอบยายชอบ
ไป
เราจะลองแบบพิสูจน์ตัวเดิมเลย สวัสดีจ้า ยายไม่ได้ขายทั้งถุงนะยายยายขายแค่เนี่ยอันละสองบาทเองลูก อันละบาทก็ได้ สองอันหนึ่งบาทลูก สองอันหนึ่งบาทลูกยายขายสองอันหนึ่งบาทลูกไม่แพงลูกเอ้ยค่าหมากค่าพลูให้ยายลูกเอ้ย
ยายมัดหนึ่งเท่าไหร่
ฮะ
มัดหนึ่งเท่าไหร่คะ
มัดหนึ่งเลยเหรอลูกเอามัดหนึ่งยายเอาสิบบาทลูก เอาไปลูก
เอาค่ะ
มัดหนึ่งนะลูกนะโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายมัดให้ลูก
โอ้ทางอะไรไม่ต้องขายหนูหรอก
นี่จ้ะมัดหนึ่งจ้ะสิบบาท
หนูจะดูดี ทำไมยาย
อ๋อนี่มัดนี่จ้ะลูกอ๋อนี่มันอยู่มัดด้วยกันจ้ะลูก
ยายดึงออกทำไม
จ้ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า ขนมจากไหมจ้า มัดละสิบบาทเองจ้ะ
อะไรนะ
สองอันหนึ่งบาทจ้ะ
สองอันหนึ่งบาท
จ้ะ
งั้นเอาสามอันครับ
เอาสามอันสี่บาทจ้ะ
สามอันสี่บาท
สามอันสามอันก็ขายหนึ่งบาทเหมือนเดิมจ้ะ
แล้วสี่อันล่ะ
แล้วสี่อันก็ขายหนึ่งบาทจ้ะ
เอาสี่อันหนึ่งบาท
เอาสี่อันหนึ่งบาท
แล้วถ้าไม่เอาเลยอะครับให้ฟรีหมดเลยไหม
ไม่อะ อะไรเนี่ยจ๊ะ สงสารอะไรจ้ะลูกเอ้ยซื้อหมากซื้อปูเอากี่อันจ้ะลูก
เอา เอามัดหนึ่ง
อ๋อมัดหนึ่งในยี่สิบจ้ะลูก
เอามัดหนึ่งยี่สิบ
จ้ะ
ถ้าไม่มัดฟรีใช่ไหม
อะอะไรนะจ๊ะ
ถ้าไม่มัดฟรีใช่ไหม
อันนี้ถ้าไม่มัดนี่สามสิบจ้ะ มัดหนึ่งในยี่สิบจ้ะ
อ๋อ อันนี้ฮะอันนี้อันนี้มัดหนึ่ง
จ้ะ
มัดหนึ่งสี่อัน
จ้ะ จ้ะ
สี่อันหนึ่งบาท
สี่อันหนึ่งบาท
อะไรนะจ๊ะ
สี่อันหนึ่งบาท
ไอ้สี่อันเนี่ยมันไม่ได้มัดจ้ะลูก
สี่อันไม่มัด
จ้ะ
อ๋อแพงค่ายาง
ใช่มันแพงค่ายางจ้ะลูกเดี๋ยวนี้ยางแพงลูกเอ้ย ใช่อันนี้ยายใช้ยางมิชลินลูก
อ๋อ
จ้า
อ่ะงั้นงั้นพี่เมย์ถอดยางคืนแล้วขอตังค์ทอนนะคะ
อ่ะงั้นขอ
อะไรเนี่ยจ้ะ
ถอดยางคืน
งั้นถอดยางคืน
เอาตังค์ทอน
อ้าวแล้วค่ามัดยายล่ะลูก ยายคิดค่ามัดยายไม่ได้คิดค่ายางลูกเอ้ย ขอบคุณค่ะขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ
อ่า
แล้ว แต่ว่า ใจน่าจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วลูกน่าจะเป็นชาวต่างประเทศแล้วลูกเอ้ย ขนมจากไหมจ๊ะ
ไม่แล้ว ได้แล้วจ้า
ขนมจากว่าจ้า
ได้แล้วจ้า
ไม่อ่าหอย หอยนางรมก็มีค่ะ
ทำไมยาย หอยยายล่ะ
หอยยายจ้ะ
หอยยายล่ะเนี่ย
ใช่
หอยยายเหี่ยวมันยายเลย
สังเกตว่ามันจะบานๆหน่อยจ้ะ มันบานสิลูกมันหอยหอยมันเจริญเติบโตลูกเอ้ย
เอาละ
ถือว่าช่วยค่ามาค่าภูยายหน่อยลูกเอ้ย อร้อยหนึ่งเอาลูกเอายายลดแปดสิบบาท
มันจะเหนียวเหมือนยายไหมเนี่ย
อะไรนะจ๊ะ
จะเหนียวเหมือนยายไหม
โอ้ยแม่เหนียวอันนี้อันนี้กึดกึด หอยยายกึดกึดโลกเองจ้ะ มันดูน่ากลัวแต่พอกินเนี่ยมันอร่อยอร่อย
เป็นตะยานไปย้าย เอา
โอ้จ้ะโอ้ยขอบคุณค่ะ เออ
มันบ่บานเลย
ยายชอบยายชอบ
ถ้าบ่บานมาซื้อเลยนี่ยาย
อะไรก็
ถ้าบ่บานมาซื้อเลย
เอาคนคน อ๋อมาซื้อหอยบานมาจนเถอะ อ้าว แบบนี้ยายทำใจยากเลยโอ้ ยายชอบยายชอบ ที่แรกไม่ได้ซื้อเพราะราคาถูกบอกว่าซื้อเพราะหอยบาน โอ้ อันนี้หอยแมงภู่มันหอยบานแต่หอยยายนะหอยยานลูกเลย จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาน
มาจากจังหวัดใดกันเนาะนี่เนาะ
มาหลายหลายจังหวัดค่ะ
อ๋อมาหลายจังหวัด
มารวมกัน แต่ทำงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อมาทำงานอยู่กรุงเทพ ฝากช่องยายน้ำเลือดจ้าช่องคนหลังครัวค่ะ
คนหลังครัว
จ้าเขาไปกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่กดซับตะไคร้ให้น้ำแน่ใบบักกูดบักนาวพร้อม
เอาต้มยำหน่อย
จ้า
ยำฟองเลยป่ะ
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
ขนมจากไหมจ้า
โอ้โหยังไม่อยากจากเลยยายตอนนี้
ฮะ
เดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราเป้าหมายต่อไปเร็วกลุ่มนักเรียนกลุ่มนั้น เราต้อง เราต้องแก่กว่านี้ให้มันน่าสงสาร
หนูจ๋าซื้อขนมจากช่วยยายหน่อยลูก ไม่แพงอย่าลูก อันนี้ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ไม่เท่านี้จ้ะลูก ไม่เป็นไรนะจ๊ะโอเคค่ะ
เราไปหาจุดมุ่งหมายต่อไปฝั่งนู้นไหม เราไปฝั่งนู้นเลยไป เขาถ่ายรูปกันอยู่ในฮีเตอร์ที่เตอร์จริงใจ
หนูจ๋าซื้อขนมจากช่วยยายหน่อยลูกเอ้ย
เซฟเซฟไปกูยัง อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ย เราก็เห็นน้ำใจคนไทยคือคนไทยเนี่ยเป็นคนที่สงสารจริงๆนะ เป็นที่สงสารแล้วก็แบบเหมือนไอ เป็นคนขี้เล่นด้วยแล้วเขาเราแบบมีมุกมีแซว แสดงว่าภารกิจนี้เราก็ถือว่าเราทำสำเร็จนะคุณนัทใช่ไหม เราขายเนี่ยได้ ทั้งหมดก็ได้ตังค์ประมาณร้อยกว่าบาท ซึ่ง เราไม่ได้ลงทุน เราไปเล่นงานมาแล้วเขาให้มา ถือว่า อุ้ยไม่ใช่ร้อยสามสิบ อุ้ยร้อยสามสิบร้อยสามสิบ ถือว่าเรา คุ้มค่าคุ้มราคาแล้ว เดี๋ยวขอบคุณ เดี๋ยวไปฝากช่องกับโต๊ะนี้ดีกว่าป่ะเดี๋ยวที่ก็ซื้อขนมจาก อ่าขอบคุณมากมากจ้าอันนี้ยายมอบให้ยายมอบให้ยายมอบให้ จ้าแล้วก็ขอฝากช่องยายด้วยนะจ้าช่องคนหลังครัวครับครัวผู้พร้อมกันหน่อยคนหลังครัวสามสี่ คนหลังครัว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปเราไปที่โต๊ะกัน
ไปที่โต๊ะ
ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะจ๊ะนี่เราได้กำไรมายี่สิบบาท
เอ้าหอยก็ให้เขาไปด้วยเหรอ
หอยให้เขาเราขายของ หอยไม่เป็นไรหอยพี่อีทแกซื้อให้ฟรีเราก็ขายเดี๋ยวเราซื้อกันใหม่ก็ ก็ได้รู้แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเป็นคนขี้สงสารแล้วก็เป็นคนใจอ่อนนะฮะคนไทยเป็นคนขี้สงสารแล้วขี้ใจอ่อนแล้วก็เป็นแบบ เหมือนเป็นแบบ friendly ด้วยแหละเขาก็คืออยากให้ก็แสดงว่าเขาช่วยอุดหนุน ไม่ได้ให้ทรัพย์แต่ว่าให้การเล่นกับเราหรือการแสดงออกกับเราก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจช่องคนหลังครัวแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้องมากๆนะครับผมก็มีอะไรก็เม้นบอกเม้น ตอบกันได้อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรยังไงก็แนะนำกันขึ้นมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่องคนหลังครัวก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องคนหลังครัวกับโจ้ลายพลั้งและก็คุณณัฐพงศ์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คนหลังครัว คนหลังครัว
คนหลังครัว
คนหลังครัว
คนหลังครัว